ช่วงผลิดอกออกผล
ค่ะก็น้องบูมนี่เราได้เห็นน้องๆสาธิตไปแล้วเนาะ
ใช่
ทำให้เห็นว่าวิชาเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยมัน
ค่ะ
สนุกขึ้นไม่ต้องนั่งเรียนเบื่อๆเหมือนสมัยเราเรียนเลย
ถูกต้องแล้วนะคะ
อันนี้มาออกกำลังกายกัน
ใช่แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยบูมแบบออกกำลังกายกับพี่ปองมาค่ะ แล้วทีนี้มีน้องเนี่ยโพสต์เข้ามาในบล็อกของเราค่ะ
ค่ะ
ว่าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมุม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยเป็นคนแบบว่าให้คำตอบน้องๆได้ไหมคะ
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็มียิมนาสติกแบบว่าเป็นคนโชว์มุมอะไร
มาสาธิตมา
อ่า
อย่างนี้ได้ไหมคะ
สาธิต
มามาสาธิตเรื่องมุมให้ดูค่ะ
โอเคได้ค่ะ
ว่ามุมมีกี่มุมอะไรบ้างเรียกว่ายังไงดีไหมจะได้
ได้ค่ะ ค่ะ
ดีค่ะ
เข้าใจมา
โอเคมาใครจะถ่ายคลิปอ่ะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อนั่นน่ะสิ
ค่ะค่ะ
คลิปลับหรือเปล่า
ต้องหาคน
น้องพลอยน้องพลอย
น้องพลอยถ่ายแล้วกัน
อ่า
น้องพลอยถ่ายให้พี่บูมหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ถ่ายนะคะ เก่งมากค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่จะเอาไปลงช่วงผลิดอกออกผลของรายการนั่นเองค่ะ
เดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
ค่ะ
ไปเอากล้องกัน
อ้าวพร้อมแล้วหรือยังคะคุณครู
พร้อมแล้วค่ะ
น้องพลอยตากล้องพร้อมหรือยังคะ
ค่ะ
อ่าโอเค
พร้อมแล้วนะคะ
งั้นมุมแรกเลยค่ะที่คุณครูจะสาธิตนะคะ
ค่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับส่วนประกอบของมุมก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มุมนะคะเกิดจากรังสีสองเส้นอย่างนี้รังสีสองเส้นหรือว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
นั่นแน่ไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม น้องพลอยของเราเลยไม่พลาดที่จะถ่ายเก็บเอาไว้ เพื่อไปโพสต์ในเว็บไซต์ trueplookpanya dotcom ของเรานั่นเอง ปกติที่เราเรียนจะใช้ไม้โปรเทคเตอร์หรือครึ่งวงกลม แต่โรงเรียนนี้ใช้นักยิมนาสติกกันเลยทีเดียวครับ
อันนี้มุมแรกที่คุณครูจะสาธิตให้ดูก็คือมุมฉากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อาเพชรทำมุมฉาก
และมุมนี้คือ มุมที่มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา
ลำตัวตั้งตรงนะคะเท้าเหยียดไปข้างหน้าให้ได้ฉากตรงนี้ให้ได้มุมฉากพอดีนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ มุมฉากนี่สิ่งสำคัญก็คือว่าต้องเก้าสิบองศา
ค่ะต้อง
คือคือตรงนี้
เท่านั้น
เก้าสิบองศาเท่านั้น
ต้องเก้าสิบองศา
อืม
ค่ะเก้าสิบองศานะคะตรงนี้ค่ะต่อไปมุมแหลมค่ะมุมแหลม
ไปแกล้งน้อง อ่ามุมแหลมค่ะ
มุมแหลม
มุมแหลมนะคะ
อุ้ยมุมแหลมมุม
อ่าข้างหลังทำมุมแหลมด้วยนะ
ข้างหลังทำมุมแหลมด้วยนะคะมุมแหลมนะคะ
มุมแหลมมุมทำได้ค่ะ
มุมแหลมคือมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากครับ เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่าศูนย์องศา แต่ยังไม่ถึง เก้าสิบ องศานะจ๊ะ
ต่อไป
มุมป้าน
ต่อไปก็มุมป้านมุมป้านจะต้องมีขนาดใหญ่กว่าเก้าสิบองศาหรือใหญ่กว่ามุมฉาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ถึงสองมุมฉากสองมุมฉากก็คือเป็นมุมตรงคือหนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
อ๋อ
องศา
องศา
แปดสิบอืม
ค่ะอันนี้คือมุมป้าน
ใช่แล้วล่ะครับ มุมป้าน หรือมุมที่มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ
ต่อไปก็จะเป็นมุมตรงค่ะมุมตรงนี่ก็คือมุมที่มีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
อ่าก็
ค่ะ
หรือว่าสองมุมฉากค่ะเป็นเส้นตรงเลยอันนี้อันนี้มุมตรง
เป็นเส้นตรงโอ้โหค่ะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าสองมุมฉากล่ะคะคุณครู
ก็มุมฉากหนึ่งมันมีเก้าสิบองศาใช่ไหมคะสอง
ค่ะ
อ๋อ
มุมฉากก็หนึ่งร้อยแปดสิบ
ก็คือเก้าสิบบวกเก้าสิบเป็นร้อยแปดสิบนั่นเอง
ค่ะเก้าสิบบวกเก้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะเป็นได้มุมตรงแบบนี้พอดี
อื ม
มุมตรงที่มีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือสองมุมฉากอย่างที่ครูต้อยบอกก็ตรงเป๊ะแบบนี้แหละครับ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือมุมกลับ
มุมกลับ
ค่ะมุมกลับ
ยากแล้วล่ะทีนี้
ค่ะทีนี้ยาก
งั้นไปแล้วนะคะ อ๋อนั่น
อันนั้นกลับบ้าน
ค่ะมุมกลับ
อ๋อ
แม่ชอบอยู่มุมเดียวเลยนะครับสาวปุ้ม
มุมกลับก็คือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแต่ว่าไม่ถึงสามร้อยหกสิบคือไม่ถึงวงกลมเพราะถ้าสามร้อยหกสิบจะกลายเป็นวงกลมแล้ว
ร้อยแปดสิบองศา ค่ะ
หรือเป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่าสองมุมฉากแต่ไม่ถึงสี่มุมฉากและเป็นมุมที่มีขนาดมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแต่ยังไม่ถึงสามร้อยหกสิบองศาอย่างที่ครูต้อยของเราได้บอกไว้ยังไงล่ะครับ
ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้ความรู้เรื่องมุมไปแล้วค่ะน้องบูมสรุปแล้วเนี่ยมันง่ายๆนะคะมี
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะง่ายๆไม่ยาก
มุมแหลม
ค่ะ
มุมฉาก
มุม ฉาก
ค่ะ
มุมป้าน
มุมป้านมุมตรง
มุมตรงแล้วก็มุมกลับ
ค่ะ
อ่า
อ่า
เสร็จแล้วถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วขอบคุณน้องพลอยมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่บูมเนี่ยจะเอาไปอัปโหลดลงในเว็บไซต์ trueplookpanya dotcom นะคะ
สรุปแล้ววันนี้นี่เราก็ได้คำตอบเรื่องมุมแล้วค่ะน้องบูมเราก็จะไปเฉลยคำตอบไปอัปโหลดนะคะที่เว็บไซต์ค่ะแต่วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่มาสาธิตมากนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะเด็กๆค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ว่า
แล้วก็ต้อง ขอตัวอาจารย์ไปอัปโหลดเนาะ
อืมแล้วก็น้องพลอยด้วยคนถ่ายคลิปต้องเอาไปอัปโหลดไปห้องคอมทางไหนคะ
ใช่
ค่ะเชิญเลยค่ะทางนี้ค่ะ
อ๋อไป
นี่เรามีเด็กเก่งคอมอยู่นี่ค่ะเขาเก่งคอมมาก
ไปกัน อ่าถูกต้องไปกันเลยดีกว่าค่ะไป
ค่ะ
เราก็ได้คลิปความรู้ดีๆเพิ่มอีกคลิปหนึ่งแล้วล่ะครับคุณผู้ชมดูสิครับขั้นตอนการอัปโหลดก็ง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับคราวหน้าน้องๆหรือคุณผู้ชมที่สงสัยหรือสนใจก็เข้ามาดูในเว็บไซต์ trueplookpanya dotcom ของเราได้เลยนะครับ
เอาละค่ะน้องๆค่ะน้องๆเรียนอยู่ชั้นอะไรบ้างเอ่ย
ปสามปสี่ปห้าค่ะ
ปสามปสี่ปห้าโหแล้วเป็นเพื่อนๆกันด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อืมเรียนยิมนาสติกกันทุกคนเลยหรือเปล่า
ค่ะ เรียนกันทุกคนเลยค่ะ
ถามจริงๆว่าเรียนยิมนาสติกเนี่ยสนุกไหม
สนุกค่ะ
เอาจริงๆสนุกหรือเปล่า
เป็นบางครั้งค่ะ
มีคนหลุดแล้วว่าเป็นบางครั้งทำไมล่ะคะ เจ็บไหมพี่ถามจริงเหรอต้องฉีกขาต้องอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บค่ะ
ประโยชน์อะไรที่ได้จากยิมนาสติกบ้างไหนลองบอกพี่คนหนึ่งสิ
ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ร่างกายเราไม่ค่อยไม่สบาย
เอาแล้วนะคะ เราก็ได้อัปโหลดคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ trueplookpanya dotcom นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ได้รู้แล้วว่ามุมเนี่ยมียังไงบ้าง ได้สอนน้องๆ
อืม
แล้วก็ได้ตอบคำถามของน้องแล้วนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องบูมอยากทราบค่ะว่ายิมนาสติกเนี่ยมีประโยชน์อะไรเกี่ยวกับเราเหรอคะ
ประโยชน์ของกีฬายิมนาสติกนะคะ
ค่ะ
ทำให้ร่างกายแข็งแรงหนึ่งเลย
ค่ะ
สองสามารถจะทำให้ เอ่อเด็กๆมีวินัยในตนเอง มี
ค่ะ
อืม
ความรับผิดชอบ กล้า
ค่ะ
ค่ะ
แสดงออก กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดี
ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วก็เล่นกีฬายิมนาสติกได้เป็นค่ะ
โอ้โห
ก็อยากจะชวนชวนน้องๆที่ชมรายการนี้อยู่นะคะ
อืม
ได้มาออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬายิมนาสติกค่ะ เพราะว่ากีฬายิมนาสติกนั้นเป็นพื้นฐานของการเคลื่อนไหว แล้วก็เป็นพื้นฐานของกีฬาที่จะพัฒนาไปในด้านต่างๆได้ค่ะ
ค่ะ
อ
อืม บุคลิกภาพืดีด้วยบูมสังเกต
ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ทุกคนจะแบบยืดตัวตรง
ค่ะ
ค่ะตัวยืด
ใช่
สวย
มาก
นะ
ขาเพรียวหุ่นดีไม่มีไขมัน
น่านี่แหละประโยชน์ของยิมนาสติกค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รู้ถึงความรู้คณิตศาสตร์เนาะเรื่องมุม
ค่ะ อือหือ
ได้ออกกำลังกายเกี่ยวกับยิมนาสติกด้วยนะคะ
ใช่
สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ครูต้อยนะคะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมรายการ Trueplookpanya หน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากฝากบอกท่านผู้ชมนะคะว่าเรามีความรู้อะไรเราก็มาแบ่งปันกันได้นะคะ
ค่ะ
โดยเข้าไปในเว็บไซต์ของ Trueplookpanya นะคะ เรา
มาแชร์
อืม
ก็จะได้ความรู้ใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
กัน ค่ะอย่างที่คุณครูบอกเนาะว่า
โอ้โหก็
หัดเอาอะไรมาบูรณาการกัน สิ่งบางอย่างดูมัน
ค่ะ
ใช่
เหมือนจะเข้ากันไม่ได้ แต่มันสร้างอะไรใหม่
ค่ะ
ๆ ได้นั่นเองค่ะอืม
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็วันนี้นอกจากเราจะได้ความรู้และได้ฟิตร่างกายเราแล้ว เราก็อยากจะไปเที่ยวต่อค่ะ ที่นี่สมุทรสาครมาทั้งทีมีที่ไหนแนะนำไหมคะ
บริเวณศาลศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
โอ้โห วันนี้ก็รบกวนคุณครูมาทั้งวันเลยนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เราแบบออกกำลังกายเหนื่อยแล้วรับความรู้เต็มเปี่ยม
ถูกต้อง
เราจะหลังจากนี้เราจะไปพักผ่อนกันแล้วค่ะ
อืม เติมพลังกันเล็กน้อย
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทั้งคุณครูต้อยนะคะ แล้วก็คุณครูเอ็กซ์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรียกว่าได้สาระความรู้ทั้งวิชายิมนาสติกและคณิตศาสตร์อย่างครบถ้วน น้องๆที่โรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษายังฝากบอกกับพวกเราชาว trueplookpanya .com ด้วยว่า พวกเขาภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันความรู้ดีๆนี้สู่คนอื่นอีกด้วย และดีใจที่เพื่อนๆชาวปลูกปัญญา .com คลิกเข้าไปดูคลิปของพวกเขา พี่ปลูกต้องขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับ
อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่แม่น้ำท่าจีนกัน
อืม มาร่องเรือนะคะ สบายสบายอากาศดีนะคะ
ค่ะ
ที่จังหวัดสมุทรสาคร
ใช่แล้วที่ที่คุณครูต้อยเขาแนะนำมาเราก็ลองมาดูนะคะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะคะ ว่าคุณผู้ชมเนี่ย ถ้ามีเรื่องราวหรือว่าสาระความรู้อะไรนะคะ ที่อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็สามารถเข้ามาอัปโหลดได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท trueplookpanya dot com นะคะ เพราะว่าต้นไม้เพียงหนึ่งต้นเนี่ยก็อาจจะไม่มีคุณค่าอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเราอ่ะร่วมปลูกกันจนเป็นผืนป่าแน่นอนนะคะ
อืม
ว่าจะมีค่าจนมิสามารถประเมินค่าได้เลยล่ะค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทุกคนนี่มีส่วนร่วมได้นะคะเพราะว่าใครก็ตามที่มีเรื่องน่าสนใจนะคะ
อืม
อะไรก็ได้ที่มีความรู้หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจก็คืออัปโหลดเข้ามาได้เลยเหมือนกับคลิปวันนี้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคณิตศาสตร์แล้วก็ยิมนาสติกนั่นเอง
อืม ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้านะคะ พี่ปลูกแล้วก็พวกเราเนี่ยจะพาไปปลูกปัญญาที่ไหนกับใครและเรื่องอะไรนะคะ ก็ต้องติดตามกันละค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่าฉันและเธอเรามาช่วยช่วยกันปลูกปัญญา เอาไว้ ไม่ว่าอยากรู้เรื่องใดหรืออยากค้นคว้าเจอปัญหาก็ช่วยกัน ดีไหม ช่วยกันปลูกความรู้ช่วยกันปลูกความดีปลูกจิตใจของเราให้ยังคงงดงามตลอดไป